สวัสดีครับผมสวัสดีทุกทุกท่านที่ติดตามช่อง YouTube ทีเด็ดเด็กเก็บบอลของผมทุกทุกท่านด้วยแล้วกันนะครับวันนี้เรากลับมาเจอกันในวันที่ สิบสอง กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ แล้วกันนะครับจัดไปสำหรับทีเด็ดฟุตบอลเต็งหนึ่งตัวเน้นๆวันนี้ไปดูฟุตบอล สวีเดนออสเวนคานนะครับผมสวีเดนออสเวนคานวันนี้จะทำการแข่งขันกันในเวลา เที่ยงคืนนะครับคู่ระหว่างคัลม่านะครับวันนี้เปิดบ้านรับการมาเยือนของฮัคเค่นครับผม เดี๋ยวพาไปดูสถิติการพบเจอกันมาของคู่นี้สักนิดหนึ่งแล้วกันนะครับ สำหรับคู่นี้นะครับผมเจอกันมาล่าสุดสามนัดสุดท้ายเนี่ยล่าสุดเสมอกันมาศูนย์ประตูต่อศูนย์นะครับก่อนหน้านี้เป็นฝ่ายของคัลม่าที่บุกไปชนะฮัคเค่นได้ถึงที่สองประตูต่อศูนย์นะครับแล้วก็ก่อนหน้านี้เสมอกันมา หนึ่งหนึ่ง นะครับเรียกว่าสามครั้งที่ผ่านมา เป็นฝ่ายของคัลม่าที่เอาชนะฮัคเค่นไปได้หนึ่งครั้งนะครับก็ เป็นฝ่ายของฮัคเค่นเองที่เป็นฝ่ายเปิดแฮนดิแคปมานะครับต่อทั้งสามครั้งนะครับก็ยังไม่เคยเอาชนะแฮนดิแคปได้เลยนะครับไม่เคยเอาชนะแฮนดิแคปเขามาได้เลยนะครับสำหรับฮัคเค่นนะครับ เรามาดูผลงานของเจ้าบ้านอย่างคัลม่ากันบ้างแล้วกันนะครับคัลม่าตอนนี้รั้งอันดับที่เจ็ดของตารางอยู่ณขณะนี้นะครับผมห้านัดสุดท้ายเป็นยังไงกันบ้างนะครับล่าสุดเนี่ยคัลม่าเอาชนะฮัมมาบี้สองประตูต่อหนึ่งนะครับเก็บชัยชนะได้สองนัดเสมอสองแพ้หนึ่งโดยเป็นการพ่ายแพ้ให้กับ มอลบี้นะครับเมเจบี้นะครับผมเอออ่านอ่านยากนะครับผม <laughs> ต้องขออภัยด้วยแล้วกันนะครับชนะสองเสมอสองนะครับผมสำหรับคัลม่าผลงานก็ยังพอใช้ได้นะครับเป็นการเอาชนะแฮนดิแคปสองครั้งแพ้สองเสมอหนึ่งก็ถือว่าเท่าทุนนะครับสำหรับคัลม่าครับ เรามาดูทางฝั่งของผู้มาเยือนอย่างกันบ้างแล้วกันนะครับอย่างฮัคเค่นนะครับตอนนี้รั้งอันดับที่สิบสามของตารางอยู่นะครับสำหรับฮัคเค่นนะครับเกมไปเยือนฮัคเค่นทำผลงานได้ไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะครับผมเป็นการเสมอสี่นัดนะครับแพ้ไปหนึ่งเป็นการพ่ายแพ้ให้กับดาวสตันศูนย์ประตูต่อหนึ่งนะครับในเกมไปเยือนนะครับแล้วก็เสมอมาทั้งสี่นัดล่าสุดเนี่ยเสมอกับฮัมมาบี้ศูนย์ประตูต่อศูนย์นะครับผมก็เป็นฝ่ายของฮัมมาบี้ที่เปิดเบียดราคามาต่อปอนนะครับใครที่ไปอยู่ฮัคเค่นก็รับทรัพย์แน่นอนนะครับเอาชนะแฮนดิแคปได้สองครั้งนะครับแพ้สองครั้งแล้วก็เสมอหนึ่งเช่นกันนะครับก็เจ้าเสมอตัวกันไปสำหรับ ฮัคเค่นนะครับผมสำหรับค่ำคืนนี้นะครับ สองคู่นี้เนี่ยถือว่าอันดับก็ ไม่ได้ห่างกันอะไรมากมายนะครับสำหรับคู่นี้นะครับ ก็เดี๋ยวไปดูความพร้อมกันสักนิดนึงแล้วกันสำหรับคู่นี้นะครับ สำหรับ คัลม่าเองนะครับนำทีมมาด้วยนาเนอร์เบิร์สตันนะครับผมความพร้อมในเกมนี้พวกเขาไม่มีเอเมนนูรีนะครับ ที่มีอาการบาดเจ็บอยู่นะครับส่วนรายอื่นๆคาดว่าจะมาในระบบการเล่น สาม สี่ สาม โดยมียอร์ค ลาฟาเอลนะครับรวมไปถึงเอริก อิสราเอลอิสราเอลสันนะครับผมและอิซักยาสันนะครับลงล่าตะข่ายสำหรับค่ำคืนนี้แน่นอนนะครับ สำหรับผู้มาเยือนอย่างฮัคเคนนะครับนำทีมโดยอันเดรสแลมนะครับความพร้อมในเกมนี้น่าจะไม่มีปีเตอร์อับราฮัมสันนะครับกับอาลียูซุฟนะครับที่มีปัญหาบาดเจ็บรบกวนมาเมื่อเกมที่แล้วนะครับส่วนการจัดทัพน่าจะอยู่ในระบบ สี่ สาม สาม นะครับอย่างอเล็กซานเดอร์โลเดลุนนะครับโดยมีอามัดยาซินกับเลโอแบงสตันนะครับคอยสนับสนุนเกมรุกนะครับผมสำหรับค่ำคืนนี้นะครับความน่าจะเป็นนะครับผมถ้าดูจากฟอร์มการเล่นแล้วเนี่ยนะครับผมเกมไปเยือนของฮัคเคนเนี่ยยังไม่ชนะใครเลยนะครับเก็บได้เพียงทำได้เพียงเสมอนะครับผมวันนี้ผลงานของเขามายังไปได้สวยเลยทีเดียวนะครับอย่างที่เรียนไปเมื่อสักครู่นะครับ วันนี้เนี่ย ผมยังมองว่าเขามาเนี่ยนะครับถึงแม้ว่า ล่าสุดเนี่ย จะ ชนะมาก็ตามนะครับก็ยังคง ถือความได้เปรียบอยู่นะครับวันนี้ขออนุญาตฟันธงไปอยู่ที่เขามานะครับภาษีดีกว่าแน่นอนนะครับลุ้นเก็บสามแต้มในบ้านของตัวเองได้ด้วยนะครับสำหรับค่ำคืนนี้นะครับวันนี้เป็นฝ่ายของเขามาที่เปิดเรทราคามาเสมอกันนะครับผมก็ถือว่ายังเป็นราคาที่ยังพอรับได้สำหรับค่ำคืนนี้นะครับวันนี้ผมขออนุญาตฟันธงไปอยู่ที่เขามานะครับราคาเสมอนะครับวันนี้นะครับผมลุ้นเก็บสามแต้มในบ้านของตัวเองสำหรับเขามานะครับ ก็ฝากไว้ด้วยแล้วกันนะครับสำหรับทีเด็ดเด็กเก็บบอลนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ด้วยแล้วกันนะครับวันนี้ผมต้องลาไปก่อนนะครับจัดไปสำหรับเขามาค่ำคืนนี้จนกว่าจะพบกันใหม่ในโอกาสต่อไปสวัสดีครับ